บางครั้งเราพูดดีเท่าไหร่ก็ไม่มีใครฟัง เราตักเตือนเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เราพยายามเป็นตัวอย่างที่ดี แต่หัวใจของคนที่เรารักยังไม่หันกลับมาหาอัลลอฮ์ แต่รู้ไหม คำขอดุอาเพียงหนึ่ง อาจทำในสิ่งที่คำพูดนับพันก็ทำไม่ได้ ดุอาคือพลังของผู้ศรัทธาที่แม้ไม่มีใครเห็น แต่อัลลอฮ์กำลังฟังอยู่ตลอด อัลลอฮ์ไม่ได้ให้เราเปลี่ยนหัวใจของใครด้วยกำลัง แต่พระองค์ให้เราเปลี่ยนด้วยการวิงวอนจากหัวใจ ดุอาคือสายตรงระหว่างเรากับอัลลอฮ์ และใครที่ใช้มันอย่างจริงใจ พระองค์จะทรงตอบในเวลาที่เหมาะสมที่สุด พูดไม่เข้าหู ขอให้เข้าใจ ห้ามไม่ได้ก็ขอให้อัลลอฮ์ห้ามแทน และอย่าประมาทน้ำตาเล็กๆบนพรมละหมาด เพราะมันอาจคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยใช้ดุอาในการเปลี่ยนหัวใจของคนที่ต่อต้านศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดเคยกล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดให้ความเข้มแข็งแก่ศาสนาของพระองค์ โดยผ่านคนใดคนหนึ่งในสองคนนี้ อุมัรหรืออบูญะฮัล และคำขอนั้นได้รับการตอบพระองค์เปลี่ยนศัตรูของอิสลามให้กลายเป็นเสาหลักของศาสนา โดอาเปลี่ยนคนที่เราไม่คิดว่าจะเปลี่ยน และถ้าอัลลอฮ์เปลี่ยนใจของอุมัรได้ ก็ไม่มีหัวใจใดที่เกินกำลังพระองค์ แค่เรายังไม่หยุดขอ จุดสมดุลของคนในบ้านคือไม่บังคับกันด้วยเสียงดัง แต่รออย่างสงบด้วยหัวใจที่ไม่หยุดขอพร อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงพระองค์คือผู้ทรงตอบรับคำวิงวอนของผู้ที่วิงวอนเมื่อเขาวิงวอนต่อพระองค์ บางครั้งสิ่งที่เปลี่ยนใจลูกไม่ใช่การดุ แต่คือน้ำตาของแม่ในสุยุดและบางครั้งสิ่งที่ทำให้คนรักหันกลับมาไม่ใช่การเถียง แต่คือความเงียบที่เต็มไปด้วยดูอาทุกค่ำคืน ดูอาของคนในบ้านคือพลังที่อัลลอฮ์ให้มาโดยไม่ต้องใช้เสียง และอัลลอฮ์จะไม่ปล่อยให้ความพยายามนั้นสูญเปล่า แม้จะใช้เวลาแต่ผลลัพธ์จะงดงามแน่นอน อย่าท้อนะคะ ถ้าคนที่เรารักยังไม่เปลี่ยน แค่เรายังเปลี่ยนใจตัวเองให้อดทน และจงขอดุอาต่อไป เพราะหัวใจของมนุษย์อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์เสมอค่ะ